หนึ่งสองสาม action ซุ่ม นี่พร้อมหน้าพร้อมผมพร้อม
เออพอเหอะ
สวัสดีค่ะพี่น้องชาวเฟซบุ๊กและชาว Socialcam ทุกท่าน วันนี้ก็มาเจอแบบว่าเพื่อนสาว เพื่อนสาว สมัยเรียนอยู่อนุบาลเนี่ยนะคะ เรียนอยู่นะจ๊ะเพื่อนสาวพูดซิพูดดังๆ
บวรรัตนศาสตร์
บวรรัตนศาสตร์ตอนนี้พวกเราอายุเข้าย่างสามสิบกว่า
จะสี่สิบแล้ว
ไม่ใช่ค่ะสามสิบค่ะ วันนี้มาเรามาอยู่ร้านแช่มนมสด
ขายพ่อค้าปะ
ขอฝากหน่อยขอบอกว่าจริงๆแล้วอะพล็อตเรื่องไม่ได้อยู่ที่สามคนนี้ แต่พล็อตเรื่องอะอยู่ที่พ่อค้าค่ะเธอ เห็นไหมเห็นพ่อค้าไหมเราเห็นหน้าชัดเจนเก๋ไอ้เรื่องพ่อค้าเบนค่ะ ขอบอกว่าเป็นหนึ่ง ที่ต้องหนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์ที่เราควรจะแนะนำเพราะว่าเป็นพ่อค้าแซ่บ
พี่เบน
ขอดูหน้าหน่อยค่ะ
ครับผม
แซ่บจริงอะไรจริงเป็นหนึ่งผลิตภัณฑ์หนึ่งตำบลที่แซ่บจริงๆถ้าใครได้มาวัดมาระยองมาบ้านเพนะคะ
มาเลยครับ
มาได้ที่บ้านแช่มนมสด อยากทราบว่าพี่เบนช่วยบอกหน่อยว่าอยู่แถวไหนคะพี่เบน
เอออยู่สายล่างครับสายตลาดบ้านเพครับ
อยู่บ้าน อยู่สายร่างตลาดบ้านเพ
ต้องครับ
เปิดตั้งแต่กี่โมงคะ
ห้าโมงห้าโมงเย็นครับ
ถึง
สามทุ่มครึ่งครับ
เปิดตั้งแต่ห้าโมงเย็นถึงสามทุ่มครึ่งถ้ามาไม่เจอพ่อค้าคนนี้ใช่ร้านไหม
ไม่ใช่ร้านครับ
ไม่ใช่ร้านนะคะถามก่อนว่าพ่อค้ามีแฟนยัง
เรียบร้อยแล้วครับ
พ่อค้าเรียบร้อยแล้วไม่รับสมัครคนน้อยด้วย
มีเมียแล้ว
ใช่ครับ
รับเดียวใจเดียว
ต้องครับ
วันนี้อะไรเขาเรียกอะไรที่ทำให้
จบ
บัวลำพูครับ
บวยน้ำผึ้งอันนี้เป็นบวยน้ำผึ้งนะสั่งไป อ่ะมานี่เลย ยังไงก็ให้มาชิมกันได้นะคะนี่ชื่อร้านเขาบ้านแช่มนมสด อ่ะมา
วันนี้วันนี้ เอ็ม ซี เป็นตรงนี้
อ่ะแล้วมาจบที่เพื่อนเราเองอันนี้คือ คุณกล่องค่ะ อ่ะคุณโต
โตค่ะ
คุณเก๋ปณิสลา สุภกิจ สุวัฒน์พร้อมด้วยยศธนินค่ะ ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ